คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะ ก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็ ไปเลือกดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ทุกคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นายจะเอาอะไรวะเพื่อน หรือว่าไม่เอา หรือว่ายังไง เฮ้ย เรางงไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อน เฮ้ย จะเอาอะไรวะ ไปตีบอสดีกว่านะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เสียเซลล์เลยที่มาขออะไรอยู่นั่นน่ะ อะไร โอ้ย จะเอาอะไรวะ เฮ้ย ไม่มีแล้ว เขาจะแลกอาวุธกับผมหรือเปล่า จะแลกอะไรเนี่ย ผมไม่มีนะ เนี่ยผมมีแค่เนี้ย ผมมีแค่นี้เลยนะ กับผลปีศาจ เขาจะเอาอะไรวะ โอ้โห ไอ้นี่สามดาบนี่คือเป็นสามดาบเก๊นะ อันนี้น่าสนใจ ผมยอมแลกกับ นี่เลย <laughs> เอาวะเพื่อน เอาเปล่า เฮ้ย ผมลองเอาโมจิดีกว่า เอาปะ โมจิผลเดียว เอาปะ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เอาจริงนี่ นี่ดาบบิ๊กมัมปะวะ มันจะคุ้มเหรอเพื่อนๆ คุ้มปะ คิดว่าคุ้มไหม ผมไม่อยากให้เลยอะโมจิ ผมลองให้ผลนี้ดูดิ เอา ผมยอมให้ผล legend เลย เอ้ย ไม่ใช่ไอ้ผล epic เลย เอาเพื่อน เงียบ <laughs> เอาไหมเพื่อน เอาไหม เอาไหม เอาผลนี้ก็ได้ ผลพิษ เอาปะ ผลแมมมอส ดูเหมือนว่าเขาน่าจะอยากได้ผลโมจิที่สุดแล้วนะ อันนี้ดาบอะไรอะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมกลัวมันไม่คุ้มอะ แบบกลัวว่ามันซื้อได้อะ แล้วผลโมจิหาไม่ง่ายนะ ผมบอกเลย อันนี้ผมฟุกมากนะ ผมโชคดีมีคนให้มา <laughs> เฮ้ย ไม่เอาเพื่อน โอเคเขาไม่เอานะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมจะไปช่วยน้องผมตีบอสเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้น้องผมก็ยังทำ awake ผล แมกมาไม่ได้เลยนะ ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้เจอ toxic โอ้โห โคตรเจ็บใจ <laughs> เอาอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นายจะเอาอะไรกับเรานักหนาเนี่ยเพื่อน นี่เราไม่ได้เริ่มเล่นสักทีนะ เรามาแลกของกับนายอยู่เนี่ย หรือว่าเขารู้จักผมวะเพื่อนๆ ไม่น่าใช่ เราช่องไม่ดังสักหน่อยดู เอาเลยไหมน้อง อีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเพื่อน ช่วยเถอะ เอาเลย จะไล่ ผมว่าการทำ awake ผลแมกมานี่เป็นอะไรที่ ควรจะทำก่อนเพื่อนเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ ดาบนี้คือเป็นดาบ PVP ดีมากๆเลยนะ ดาบโอเด้งเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด <laughs> เป็นดาบที่ PVP ดีมากๆเลยนะ รีก็เร็วนะฮะ ดูดิ damage 6,000 อ่ะ โอ้โห อย่างแรง ผมบอกเลยนะ ดาบนี้ PVP ดีสุดๆ โอ้โห โอ้ย ตายเลยเถอะน้อง เอา drop แล้วเหรอ เฮ้ย เพื่อนๆ ตีบอสทีเดียว drop เลย ไหนใส่ดิ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ไปทำ awake เลยไหม อะไรอีกวะเนี่ย นายจะเอาอะไรเพื่อน นายเสนอมาเลย เสนอมาเลย เรามีผลควันด้วยนะ ผลควัน ผลอะไรเนี่ย ช้างน้ำเหรอ โอ้ย คิดนานจังเลย เราขอทำภารกิจเราก่อนนะเพื่อน อ๋อ แล้วผมมีอีกอย่างนึงนะที่จะบอกนะ อันนี้เป็นดาบ อีกเล่มหนึ่งใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด มันจะเป็นดาบ <laughs> จะเรียกอะไรกับผมนักหนาเนี่ย เฮ้ย ช่วยเถอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ก็ อันนี้ผมจะไม่เปิดฮาคินะ มันจะได้เห็นชัดๆ เฮ้ย ใช่ดาบเล่มเดียวกันปะวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว สังเกตดูที่ใบดาบนะ คือดาบของผมก็คือยังไม่ awake เลยนะ นี่ดาบไม่ awake ใบจะสีขาวนะ แต่ดาบน้องผม awake ไปแล้วนะ มันจะ awake ได้3 skill นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่3 2 2 skill นะ แต่มัน awake ได้ครั้งละ skill เท่านั้นนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูให้ดู damage เลยนะ อันนี้ skill แรกนะฮะที่ผมตอนนี้ใช้ได้นะเปิดฮาคิก่อนเพื่อความแรงนิดนึง skill Z ใช่ไหมเนาะ ฮะ skill แรกที่ awake นะน้องผม awake skill Z นะฮะอันนี้คือถ้าฟันทั่วไปนะเห็นไหมมันจะชาร์จอย่างนี้ ป้าบ แล้วก็มี damage ต่อหลังนะ damage ก็10,000อะโอ้โห โอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ เดี๋ยว โอ้ยน่าจะไม่น่ามาทำ bot ตรงนี้เลย ไอ้บ้าดูเลือดผมดิแม่ง โอ้โหผมยอมเจอพวก toxic ดีกว่า โอ้โหแรงชิบ ไปไหนเหรอวะ ชาร์จ แตก โอเคนะก็ เมื่อกี้ damage ก็ประมาณ10,000ใช่ไหมแล้วท่าฟันมันก็จะเป็นท่านี้นะชาร์จเห็นไหม เราชาร์จก่อนแล้วก็ฟันจู้ ในของน้องผมนะ เหมือนกันนะแต่ว่ามันออก2ทางใช่ไหม ในลองดูมุมสูงดิ ลองดูดิอ๋อ ไม่ใช่เว้ย โอ้ยน้องผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ย คือที่บอกให้ผม ดูมุมสูงก็คือมุมกล้องของผมนะ โอเคน้องปล่อยไปข้างหน้าเลยไม่ใช่ปล่อยข้างบน เฮ้ยออก3ทางว่ะ ทีนี้เรามาดู damage กันนะว่าจะแรงกว่า skill หนึ่งที่ไม่ awake ยังไงนะไหนลองใช้โดนตัวมอนดูดิ damage เท่าไหร่ เฮ้ยทำไม damage อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้ว ทำไม damage แค่ 4,100 เองอะน้อยจังอะ เฮ้ยเอา awake แล้วมันต้องแรงกว่าเดิมดิใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่โอ้ my god เฮ้ยมึงเอาจังวะเฮ้ยเอาจังวะมึง เอาปะ เอาป่ะ เอาจังวะเฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาจังวะเอาจังวะ โอ้ยขอโทษครับพี่ ผมผิดไปแล้วเฮ้ย เอาเหรอพี่เอาเหรอพี่ เฮ้ยโดนไหมโดนไหม เฮ้ยโอ้โห ไม่อย่างแรง แมกมาเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะโอ้โห โคตรแรงว่ะ ก็ เมื่อกี้นะยังไม่แน่นอนนะผมว่านะเดี๋ยวให้น้องผมมาโจมตีใหม่ดีกว่า ตอนนี้นะผมว่า ไม่เหมาะนะมาตีเกาะนี้รู้สึกว่ากูจะตายทุกรอบเลยนะ เดี๋ยวต้อง ผมว่ามาเกาะอื่นดีกว่านะ เดี๋ยวเรารีไปเลยนะ โอเคนะตอนนี้เราก็มาเกาะแรกแล้วนะฮะ ผมยังเจ็บใจกับไอ้ toxic เมื่อกี้นะ <laughs> ตีกูตายเฉย แม่งโคตรโกงอ่ะเกิดมาแล้วแบบไม่รอให้ผมรีเลือดเสร็จอ่ะเอาผมเลยอ่ะ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อลืมไป PVP ถูกปิดไอ้พวก toxic นี่ ก็มาดิครับพวก toxic โจมตีผมไม่ได้ดิอู้ใกล้ <laughs> โจมตีผมไม่ได้ดิ โอเคนะเดี๋ยวเรามาก่อนแรกแล้ว อย่าเล่นอย่าเล่นพอก่อนพอก่อน เอาเร็วน้อง เราจะมาลอง skill แรกกันนะฮะ เอ้า ทำไมจะตายอ่ะเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันผลไฟนี่หว่า เฮ้ยเจอพวก toxic อีกแล้วโอ้ยน่ารำคาญนะบางทีแบบเรากำลังฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาโจมตีมั่วใช่ไหมเลย ผมว่าไม่เท่นะแบบมาโจมตีมั่วนี่ คนที่แบบเท่จริงๆนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่สำหรับผมนะผมว่าการที่จะมาโจมตีอ่ะ คืออย่างน้อยก็แบบมาถึงก็แบบ ท้าเลยท้าตัวต่อตัวอะไรเงี้ยท้าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบมาถึง เฮ้ยกูมาแล้วเว้ยฟันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้บ้าแล้วบางทีแบบ ผมเคยหลายครั้งนะแบบบางทีผมทำภารกิจหนึ่งอะแล้วห้ามตายนะ แล้วกูโดนฆ่ากูต้องทำใหม่อ่ะคิดดูแล้วบางภารกิจมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยนะเว้ย เฮ้ย โอเคนะก็ เราจะมาลอง damage skill Z ดูนะว่า จะแรงกว่ากันหรือเปล่าผมจะโจมตีใกล้ๆเลยนะใกล้ๆเลย ของผม 13,500 เอ้ย 13,350 นะฮะ อันนี้ skill แรกของผมนะ ไหนลองน้องผมดิโจมตีใกล้ๆเลยไม่ต้องไกล เท่าไหร่ 7,074 อ่ะเฮ้ย ทำไมมันน้อยกว่า skill แรกวะผมควรจะ awake ดีไหมเพื่อนๆ damage หายไป 3,000 อ่ะ เอ้า 12,000 แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันสุ่มได้เหรอ แต่นี่คือได้ 13,350 ตลอดเลยนะ ไหนลอง skill แรกใหม่ดิน้อง ทีละตัวทีละตัว ทีละตัว เนี่ยไปตัวเนี่ย มานี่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 น้อง มานี่มานี่ อ้ายเดี๋ยวดีเนาะใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม เอาล่ะเดี๋ยวโจมตีใหม่นะเมื่อกี้รู้สึกว่าจะไม่แน่นอนนะเอาโอเคนี่ ตัวเดียวเลย เอาโจมตีมันเลย เท่าไหร่ นี่ผมว่า เพื่อนๆคิดว่าควรจะเอาเวกดีไหม ควรจะเอาเวกดีไหมเพราะของน้องผมได้บางทีก็ได้ 10,000 บางทีก็ได้ 4,000 บางทีก็ได้ 7,000 นะเฮ้ยมันแปลกไปปะ อันนี้ของผม2ตัวนะ damage 20,000 มันก็แบบคูณ2ชัดเจนอ่ะเพื่อนๆนึกออกปะ เนี่ยเหมือนผมโจมตีไม่ว่าโจมตีครั้งไหนนะนี่ เห็นไหม ครั้งแรกก็คือแบบ damage เท่าเดิมตลอดนะไม่มีแบบ ไม่เท่าเดิมนะ แต่เหมือนของน้องผมนะในลองโจมตีดิ เท่าไหร่ ของน้องผมได้ 7,074 นะก็เหมือนมันสุ่มอ่ะ แต่ว่า ผมว่านะโอกาสมันน่าจะโดนมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่ามันออก3ทางไง แล้วเพื่อนๆคิดว่า <laughs> ผมควรทำมาเวกไหมอ่ะ เฮ้ยมันออก3ทางก็จริงนะแต่ damage ลดไป 3,000 น่ะ 3,000 เลยนะ เฮ้ยผมว่าไม่คุ้มมั้ง เอาจริงดิ เฮ้ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยเอาจริงนะอันนี้ผมพูดจากใจเลยไม่คุ้มเลย เจ้าทะเลก็ไม่เกิดสักทีนะ โอเคนะเดี๋ยวผมลองไปดูเกาะไอ้ร้อนเย็นดูนะว่า มันจะ เปิดหรือยังนะประตูของผมนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเลยนะว่าตัวไหนนะ มีแต่คนเทรดของจริง โอเค เราก็มาถึงเกาะร้อนเย็นแล้วนะฮะก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ตั้งจุดเกิดไว้ที่เกาะนู้นนะ ก็เลยรีตัวมาเลย ฮาคิราชันตอนนี้ของผมก็เป็นสีเหลืองอยู่นะฮะ ซึ่งมันเปลี่ยนสียังไงอ้าวเฮ้ย ผมว่าผมต้องตีเจ้าทะเลก่อนแน่ๆเลยว่ะมันถึงจะเปิดนะฮะ เฮ้ย จริงดิ แล้วเจ้าทะเลไม่เกิดอ่ะ เฮ้ย แล้วผมจะทำไงเนี่ย ทำไงดีวะ เปิดไม่ได้ โอ้ยพระเจ้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นดาบเดิมก่อนนะ ผมว่าผมชอบดาบนี้นะดาบนี้ระดับ epic นะผมว่ามันดีกว่าดาบ legend อันนี้อีกนะ แต่ว่าก็ได้จากโอดิ้งเหมือนกันนะแต่ว่าโอกาส drop ดาบ legend มันจะยากกว่าเยอะเลยนะ ซึ่งผมก็โชคดีอีกแล้วนะก็ trade กับเพื่อนมา <laughs> ผม trade กับเพื่อนมานะก็ โชคดีหน่อยนะก็ได้ ดาบมาเฉยเลยเขายอมให้ดาบ legend ผมเลยนะไม่รู้เขาเลิกเล่นหรือว่ายังไงนะ โอเคผมว่าเดี๋ยวผมรอดีกว่านะ ผมรอดีกว่า ผมตัดเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าผมเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะ โอเค โอเคนะก็หลังจากที่ผม รอมาโคตรนานเลยนะ ผมรอมาโคตรนาน ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูนะแบบเห็นภาพจริงไง ในที่สุดผมก็เข้ามาได้เลยนะเพื่อนๆประตูเปิดอยู่แล้วนะนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะตัวที่ทำสีฮาคิ เปลี่ยนสีฮาคินะเข้ามาเลยนะในนี้จะเป็น safe zone นะ ตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เลยเปลี่ยนสีฮาคิ นี่ มันจะบอกว่าคือเรา ต้องตีเจ้าทะเลให้มันขึ้น เหมือนที่ผมขึ้นให้ดูอ่ะ แล้วเราก็จะมาเปลี่ยนสีได้ใช้เพียงแค่1มณีหรือ1เพชรเท่านั้นนะ เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลย เป็นไง ตอนนี้ผมเปลี่ยนไม่ได้นะ กดก็ไม่เป็นผลนะตัวนี้นะฮะตัวนี้ นี่ เรามาเกาะร้อนเย็นนะเราเข้ามาตัวนี้เลยนะ นี่เป็นไง ใครทำอะไรเนี่ย นี่เป็นไง โอเคนะก็ <sighs> กว่าจะได้จบคลิปนี้สักที แม่งโคตรนานเลย โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะก็ <sighs> ผมใช้เวลานานมากเลยถ้าว่ามีเพื่อนๆดูเยอะนี่ผมจะ รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะผมถือว่าเป็นการแบบ ขอบคุณมากๆเลยนะ คือช่องผมบอกตรงนะพวกช่องผมไม่ได้ดังอะไรเลยนะเป็นช่องใหม่ด้วยซ้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ